ทุกคนอันนี้คือออมสินดูดแบงค์ได้ วิธีเล่นใส่ถ่านก่อนเลย 3 ก้อนนะจ๊ะ AA ตรงนี้เป็นที่ใส่แบงค์ตรงนี้เป็นที่ใส่เหรียญ เอาจ้าวันนี้รวยใส่แบงค์500แบงค์20เราก็มี ใส่เหรียญได้หลายเหรียญเลย วิธีการนำเงินออกมาให้กด0 4ตัว บิดจ้า ว้ายเงินเต็มเลย สนุกจังเลยทุกคนออมเงินกัน
How is the weather? It's a fine day. How is the weather? It's
นี่คือแมวขโมยเหรียญนะคะ วิธีเล่นคือใส่ถ่านทั้งหมด2ก้อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการวางเหรียญตรงนี้ค่ะ แมวก็จะออกมาเอาเหรียญไปเก็บไว้เลย เวลานำเหรียญออกนะคะ ก็เพียงแค่หมุนตรงนี้ค่ะ ก็นำเหรียญออกได้ นี่ค่ะ ก็คือจะสามารถใส่ถึงข้างในได้เลย ก็คือใส่ได้สุดจากนี่ถึงนี่เลยนะคะ ทั้งหมดสำหรับคนที่ถามว่าใส่แบงค์ได้ไหมนะคะ แนะนำเป็นเหรียญดีกว่านะคะ เพราะว่าแมวเขาจะหยิบนะคะ แล้วก็ลูดลงไปอย่างนี้นะคะ แนะนำเป็นเหรียญดีนี่คือออมสินโปเกมอนค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ใส่ถ่าน AA 2 ก้อนค่ะ แล้วเลื่อนไปที่ on นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำเหรียญมาวางได้เลยค่ะ สามารถใส่เหรียญได้หลายขนาดนะคะ วิธีการเอาเหรียญออกหมุนไปด้านนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ เหรียญก็จะอยู่ด้านในนะคะ เหรียญนะคะก็คือจะมีช่องเก็บได้ความยาวถึงตรงนี้เลยค่ะ เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เคาะเอาเหรียญออกมา นี่ค่ะ เหรียญออกมาแล้ว ตอบคำถามว่าใช้แบงค์ได้หรือไม่ ตอบว่าอาจจะไม่เหมาะนะคะ เน้นเป็นเหรียญจะดีกว่าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ